มาเด้อพี่น้องมื้อนี้เฮามากินหมูกระทะกับมาม่าเด้อจ้ะนี่แม่เฮาเป็นคนซื้อมาเด้อจ้ะมีมาเบิ่งเด้อบ่แม่นี่เป็นคนซื้อมากับเบลล่าเบิ่งเด้อพี่น้องกำลังปิ้งแซ่บๆเด้อน้ำลายเหียเต็มละลูกชิ้นแก้วก็คือไม่อยากพูดกับผู้ใหญ่อะ
บักขาวมันเป็นหยังขอบอกให้แม่ฟังแหน่
ให้ว่าข้าคือเขาอ่อนอืมสุกแล้วพี่น้องอ้าว
อ้าวกกแมวก็ถือวะ
ลมพัด
บ่ถือลุงคืนเนาะ
ยายน้อยได้ลาบเนื้อเด้อพี่น้องแซ่บบ่ยายน้อยอิหยัง
จะฟอปาซี่
ปากซี่โอ้ยบ้านปากซี่เนาะปากเล็ก
อย่าเฝ้าเริ่มเต้นหลาย
ลาบแล้วฮะปาร์ตี้บ่ว่าปาร์ตี้นะ
ปาร์ตี้
อืม
มาให้มาเริ่มอย่าเฝ้ากินแม้มันนั่นเราเริ่มปาร์ตี้
ปากก็ปากที่จริงวะ
ถึงจะว่าปาร์ตี้แล้วเอาโทรศัพท์ลง
อ่ะกิน
ได้เคสยิน
ลูกแทนกินตบกันนะ
A B C D E F G.
กินงานมาไปทางกลาง